เอาละครับผมมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผมมาพูดถึงเรื่องอะไรนะครับผมมีการอัปเกรดใหม่นะครับผมอัปเดตใหม่ของ vluanch นะครับผมซึ่งผมเห็นแล้วหน้าจอแล้วแบบว่า ดูทันสมัยจังเลยนะ อันนี้ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบอะไรนะไม่ได้แบบรู้สึกว่าเอ้ยมันดู ประชดประชันนะแต่ผมรู้สึกว่ามันดูโอเคขึ้นนะถ้าแบบดูหน้าจอตอนนี้นะครับผมแต่แน่นอนนะฮะ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นแค่ตัว Launch Project เท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากมายกว่านั้นซึ่งจริงแล้วก็เป็นอย่างที่คุณคิดครับผมชัดเจนนะฮะ พูดอย่างถูกต้องเลยครับผมก็คือ ต่อให้ผมเพิ่มโบนัส 5% ไปนะครับผม 650% APY ต่อปีอยู่ที่ 194% นะครับผมล็อกไป 5 ปีนะผมก็ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยได้มีคุณค่าอะไรขนาดนั้นสักเท่าไหร่ พูดอย่างนั้นเลยอะ ตอนนี้ผมได้ฟรี IDO มานะครับผมแล้วก็ รออีก47วันใน41วันเหรอ รอเดี๋ยวนะรอกี่วันวันนี้ตกลง โทเค็นที่ชนะได้ประมาณ333ลอตเตอรี่นะครับผมมันดูแบบ ดูใหม่อ่ะดูแบบรู้สึกเอ้ยมันใหม่ว่ะดูแบบว่าสวยเว้ยประมาณนั้นนะฮะแต่แน่นอนนะครับผมในหลายๆโปรเจกต์นะผมก็ยังมองดูต่อไปเรื่อยๆนะว่ามีโปรเจกต์ไหนที่น่าสนใจบ้างโปรเจกต์ไหนที่น่าเคลมบ้างนะครับผมปัจจุบันเคลมที่เคลมได้นะฮะมี201ตัว คูณ 0.1 ได้20เหรียญฮะ <laughs> กะโหลกกะลามากเขาบอก คือก็แน่นอนนะครับผมอันนี้ก็เป็นอันนึงที่หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็น สิ่งที่ค่อนข้างที่จะน่าประทับใจนะฮะ อันนี้ผม connect Telegram connect Twitter ไปนะครับผมถ้าแม่งโดนแฮ็กนะฮะก็จะโดนกันหมดนะฮะเรียบร้อยโรงเรียนจีนไปเลยนะครับผมอันนี้มี Magic Craft NFT can be claim now ซึ่งคุณสามารถไปเคลมได้ เคลมอะไรได้ฟะไหน มีดาวเกิดขึ้นมานะครับเป็นพรีเมียมดาวด้วยเว้ยเฮ้ย อันนี้ น่าจะ มีการไอ้นี่อยู่ การโหวตอยู่นะครับผมซึ่งหลายๆโหวตก็ดูเป็นอะไรที่น่าสนใจนะ เขาบอกโปรเจกต์ upcoming มีอ๋อ Magic ไอ้นี่ไงMagic ครับ มันโดนเคลมกันไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ receive allocate ไม่ได้กดตั้งแต่ช่วงเวลาแรกๆไม่ทันแล้วมั้ง ก็มีโปรเจกต์ที่ยังเปิดออกมานะครับผม Dismate นะครับ Dismated นะครับผมก็ยังมีโปรเจกต์นั้นอยู่ ส่วนใหญ่หน้าจอที่อัปเกรดใหม่ของตัวนี้เนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ โปรเจกต์นี้ไม่ได้ตามสักเท่าไหร่นะครับผมช่วงนี้ติดงานยุ่งๆอยู่ด้วย ก็ได้ฟรี IDO มาตัวหนึ่งนะครับผมแต่ฟรี IDO ตัวนี้ค่อนข้างนานกว่าที่ผมคิดอีกฮะ นานมากๆเลยนะสำหรับผมผมมองนะครับผมก็ประมาณอีก 10 วันเหรอ 10 วันถึงจะได้แบบ N นะครับผมก็ถือว่านานพอสมควรเลยนะ ก็ยังไงก็ตามนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะ มาลองเริ่ม stake นะครับผมหรือทำอะไรพวกนี้เนี่ยผมก็ยังมองว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ถ้าใครได้ฟรีไปนะผมก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะให้คุณซื้อนะครับผมเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมยังมองว่าโปรเจกต์นี้มีคนเข้าถึงน้อยมากอ่ะอาจจะน้อยน้อยกว่าที่เราคิดไว้นะครับผมประมาณนั้นคร่าวๆในช่วงเวลานี้นะ ก็มาพูดคุยกันส่วนของการอัปเกรดนะครับอัปเดตของตัว vluanch ให้ฟังนะครับผมเอายังไม่ได้มีอะไรมากมายขนาดนั้น ปัจจุบันนี้ก็ยังมีแค่ตัว stake ที่ผม stake ไว้นะฮะเงบเงบงับงับไว้อยู่นะครับผมก็ยังไม่ได้คิดว่าจะปล่อยมันออกไปนะครับผมแต่เอาตรงๆนะ ถ้าครบระยะเวลานะครับผมก็คิดว่าน่าจะปล่อยทิ้งแหละ เพราะว่าราคาของมันก็ไม่ได้เป็นราคาที่แรงขนาดนั้นนะครับแล้วก็ไม่มีคนใน 24 ชั่วโมงก็ไม่ได้มีคนเข้าซื้อเยอะขนาดนั้นด้วยนะ ต้องดูต่อไปว่าโปรเจกต์ที่มีอินฟลูเอนเซอร์นะครับผมที่เป็น back เนี่ยมันจะสามารถไปได้ไกลขนาดไหนนะโดยส่วนตัวแล้ว ไม่ได้มองภาพลบไม่ได้มองภาพบวกนะผมมองภาพลบพอสมควรเลยนะ ก็ดูแล้วการผลักดันต่อไปในอนาคตว่าจะเป็นยังไงครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ